ว่า ขอท้าให้กันได้ไหมคะ
อุ้ย
อ่ะสลับแท่ง
ด้วยท่าที่เซ็กซี่
ทำไมอ่ะรังเกียจ
เซ็กซี่แบบ
ก็อันนี้ฉันทาไปแล้วไง
เหรอ เธอรังเกียจเหรอ
ไม่ใช่เธอจะรังเกียจฉันเหรอ
เธอรังเกียจฉันใช่ไหมล่ะ
อ่ะงั้นเอาคืนมาเดี๋ยวฉันทาฉันไม่ทำปัญหาฉันทาก่อนอยู่แล้ว
จ้า โอ๊ยเล่นแล้วจะทานแล้วเนี่ย โวยวายละแก
มา เรามาเริ่มเลย
วอร์มๆกันสิ มันจะได้ทาง่ายมา
มา เซ็กซี่นะคะอย่าลืม attitude ของเซ็กซี่
เซ็กซี่นะ
ดีๆนะเซ็กซี่ไง
บอกว่าวันนี้ไม่แกล้งไงวันนี้จะไม่แกล้งกันเนี่ย
อ๋อโอเค
วันนี้ตั้งใจไม่แกล้งกันเนี่ย
เซ็กซี่พอไหมคะ
เออ
够性感吗？够性感吗？告诉我们你是够性感吗？
มันด่าเขาจมูก โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ดึงเกงใหม่ดึงเกงใหม่
เนี่ยมันเล่น มันเล่นแต่ละอย่างเห็นปะ
ดึงเกงใหม่ เนี่ยไอ้บอกไม่แก้ทาจมูกอ่ะ
นี่แกล้งมือมันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ข้อมือพอมันหลุดเลยเอ้ยอย่างเงี้ยสุดแล้วไม่จบแล้ว
ตะกี้ยังทาไม่สุดปลายปากเลยอ่ะ
ตบมือตบมือครับตบมือเย้
<laughs>
ขอความรู้สึกหลังทาหน่อยได้ไหมคะ มันเหนอะปากไหมมันแบบรู้สึกเหนอะไหมหรือว่าแบบบางเบาสบายปาก
เนี่ย